สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าต๋อยจะ พามาดูขมิ้นขาว ป้าต๋อยปลูกไว้ เอาหัวหัวมันฝังไว้ แต่ป้าต๋อยเอามากินแล้วก็ เอาหัวมันฝังไว้ด้วยนี่ ขมิ้นขาว เออ ป้าต๋อยไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่ามันเป็นหัว ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ <laughs> เอาพามาดูเห็นมันขึ้นงาม ต้นเดียวดู ใบงามเลย แล้วก็ขึ้นหนอเล็กอีกนะป้าต๋อยเอามาฝังไว้ในล้อ <laughs> ล้อรถ <laughs> ขมิ้นขาวก็เป็นพืชในตระกูลขิง ตระกูลขมิ้นนี่แหละเพื่อนๆ ขมิ้นแดงๆนี่แหละ แต่นี่มันเป็นสีขาว มีต้นเหมือนขิงเหมือนขมิ้นทุกอย่าง มีหัวใต้ดินเป็นไหล มีหัวก็เหมือนขมิ้น นั่นแหละ เหมือนขิงเหมือนขมิ้นเลย มีหัวใต้ดินเป็นไหลไม่มีแง่ง ใบแทงขึ้นจากหัวใต้ดินเลยเพื่อนๆนะ ใช่ มันก็แทงขึ้นเหมือนขมิ้นเหมือนขิงพวกนั้น ใบเดียว มีใบเดียว ลักษณะใบเป็นรูปหอก เป็นรูปหอก รูปรี ปลายและโคนใบจะแหลม ปลาย ปลายแหลม ปลายแหลม โคนใบก็แหลม โคนก้าน โคนก้านของมัน โคนก้านเป็นกาบนะเพื่อนๆเนี่ย นี่เป็นกาบ กาบ โคนก้านใบเป็นกาบ หุ้มต้น หุ้มลำต้น ก้านกลางใบเป็นสีเลือดหมู ไหน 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 ก้านกลางใบ ป้าต๋อยไม่เห็นที โอ้นั่นหรือเปล่า นั่นน่ะ ก้านกลางใบเป็นสีเลือดหมู ใบเขาก็สีเขียว แล้วก็สรรพคุณของเขา มันก็มีสรรพคุณเป็นยาทุกอย่างเลยเนาะ เป็นว่านอะ ว่านสมุนไพรอะ สรรพคุณเป็นยา รสชาติก็ดี คนที่ท้องอืดแน่นท้องอะ ต้องหามากินแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นช่วยไอเป็น เป็นของที่ช่วยฮะเออขับลมด้วย ขับลมในกระเพาะ คนที่แน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆเนี่ย ต้องหามากินแล้ว เพราะว่าช่วยขับลมได้เนี่ยเนี่ยขมิ้นขาว ขับลมในกระเพาะแก้แน่นท้อง ก็คงจะเหมือนเหมือนตะไคร้เนาะ ตะไคร้ก็กิน <coughs> แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ แล้วก็ เป็นน้ำมันหอมระเหยด้วย เป็นน้ำมันหอมระเหย ช่วยเจริญอาหาร เพราะว่าคนที่เบื่ออาหารน่ะ เอาไอ้เนี่ยขมิ้นขาวเนี่ย <coughs> เอามาดมๆให้ได้กลิ่นน่ะ เขาว่าจะช่วย ในเรื่อง ความอยากอาหาร จะได้กินข้าวได้อะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ ขับปัสสาวะก็ได้ รักษาโรคผิวหนัง สรรพคุณเขาเยอะแยะ สรรพคุณทางยามากมาย เหมือนเหมือนกันทุกว่านเลย ป้าต๋อยเอามาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ เนี่ยขมิ้นขาวประโยชน์ของเขาขมิ้นขาว แฟนป้าต๋อยเอามาแล้วก็เอามาจิ้มน้ำพริก เอาแง่งไอ้ แง่งอ่อนของมันน่ะ มาจิ้มน้ำพริกแฟนป้าต๋อยกินเรื่อย เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็จิ้มน้ำพริก ป้าต๋อยยังไม่เคยกิน นี่ที่เหลือก็เอามาฝังไว้มันก็เลยขึ้น ป้าต๋อยก็เลยเข้าหาข้อมูล <coughs> หาข้อมูลแล้วก็เอามา บอกให้เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้รู้เรื่องของขมิ้นขาวก็นะ ถ้ามีอาการท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆแน่นท้อง เนี่ยหามากินได้เลยขมิ้นขาว สรรพคุณดีๆของเขา มันมีดอกด้วยนะเพื่อนๆในข้อมูลเขาบอกว่ามีดอกดอกมันสวยด้วยแล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะดอกของมันน่ะแต่ตอนนี้ของป้าต๋อยนี่ยังไม่มีดอก <coughs> นานฝ่าจะออกดอก เพราะส่วนมากนี่ จะขุดเอาหัวมากินซะก่อนดอกยังไม่ทันออก <laughs> โอเคจ้ะเพื่อนๆถ้า <coughs> ถ้าสมมติว่ามันมีดอกให้เห็นป้าต๋อยจะถ่ายไปให้ดูเนาะ แค่เออวันนี้ก็ ป้าต๋อยขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า